อออยากทราบว่าผู้ควรแก่การขอค่ะ คือเราต้องให้ตลอดหรือเปล่าคะสำหรับที่ว่ามีคนเข้ามาขอเราแบบเนี้ย
เราต้องให้ตลอดไหมถ้าเราเป็นผู้ควรแก่การขอใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในฐานะที่ให้ได้ ก็ควรให้ แต่เวลาจะให้พระศาสดาก็ตรัสแล้วว่าให้คำนึงผลที่จะมาถึงแล้วค่อยให้
ก็ต้องก็ต้องเลือกตามโอกาสนะคะ
หมายความว่าถ้าผู้
ถูกต้องเลือกตามโอกาส เลือกที่ตัวบุคคลแล้วก็เลือกด้วยว่าเราเนี่ย สามารถให้ได้ไหม คือถ้าเรามีเราให้แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ใช่ว่าไปขวนขวายไปยืมผู้อื่นมาให้ไม่ใช่อย่างนั้น
คือเดือดร้อนตัวเองนะคะ
ก็พระศาสดาไม่ให้ทำด้วยนะ ให้ทานแล้วเดือดร้อนตัวเองพระองค์ไม่ให้ทำ ทำแล้วตัวเองเดือดร้อนทำแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นเดือดร้อนพระองค์ไม่ให้ทำดังนั้นการที่บอกว่าเป็นผู้ควรแก่การขอเราต้องพิจารณาให้ดีๆเอาพระสูตรอื่นมาประกอบด้วยว่า จะพิจารณาตัดสินอย่างไร